นอนไม่หลับหลับไม่สนิทตื่นมาแล้วเพลีย รู้สึกนอนไม่พอ รักษาไงก็ไม่หาย ทำยังไงดี Abhai Wellness ช่วยคุณได้ค่ะสำหรับใครที่มีอาการนอนไม่หลับ หลับไม่สนิท ตื่นมาแล้วเพลีย หรือว่าอาการอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องการนอน ทางคลินิก Abhai Wellness เรามีการรักษาอยู่สองแบบก็คือ หนึ่ง เป็นการรักษาแบบเต็มคอร์สคือมารักษาที่คลินิกค่ะ สอง ก็คือเป็นการจ่ายยาต้มที่ส่งถึงบ้านค่ะ แบบที่ หนึ่ง ก็คือการรักษาแบบเต็มคอร์สก็คือการรักษาที่ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็จะมีการสุ่มยา มีการคลายกล้ามเนื้อโดย therapist แล้วก็มีกดจุดกับแพทย์แผนไทยค่ะ แบบที่สองนะคะก็คือการจ่ายยาต้มที่ส่งถึงบ้าน ก่อนจะมีการจ่ายยาต้มก็จะมีการ consult อาการกับคนไข้ก่อน แล้วก็หมอจะจัดยาต้ม ซึ่งยาก็เป็นยาเฉพาะรายตามอาการของแต่ละบุคคล แล้วก็ส่ง Delivery ถึงบ้านค่ะสำหรับใครที่มีอาการอย่างที่หมอกล่าวมาข้างต้นนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่คลินิก หรือว่าสามารถติดต่อคลินิก Abhai Wellness ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ